ครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง กองปุ๋ยหมักที่ผมได้ เฮ็ดไว้เมื่อประมาณเดือนหนึ่ง กองมันใหญ่โพดครับพี่น้องมันหนา ผมบ่ได้กลับกองจักเที่ยนี่ครับผมเอามากลับ กำลังกลับกองครับซึ่งเป็นใบไม้ล้วน ครับเอาใบไม้ออกมาจากป่าเลยครับมีใบจิก ใบจิกกับใบตอกกุงสาดเป็นส่วนมากใบจิกแหละครับส่วนมากใบจิก เป็นส่วนมาก ก็มันอยู่ในป่า นี่ครับ ก็กำลังสิกลับกองเพราะมันหนาหลายปานนี้ผมคุมไว้น้ำมันผม บอกตรงๆว่าบ่ได้รดน้ำมันหลายมันก็เลยแห้งอยู่ครับมันมันมันบ่ทันได้เปื่อย ไม่ไกลกับพี่น้องอันนี้คือขี้งัวเด้อครับนั่น ขี้งัวนะครับขี้งัว ก็ผมใส่หลายครับเพราะว่าผมได้มาถูกถุงละสามสิบบาทเอง ผมเลยใส่ขี้งัวหลายแล้วก็กองไว้ เฮ็ดตามกันเยอะครับ กลับไปเบิ่งใน YouTube แล้วเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดเดาๆไปซั่นล่ะ ก็ใส่ เอ่อน้ำ อิหยังล่ะเนาะกากน้ำตาลผสมน้ำหด แล้วก็ขี้งัว กับใบไม้ที่ไปแก่มาจากโคกพู้นล่ะครับวัดป่าโคกวัดป่า เอ่อ เอามากองไว้ทับไว้ทับไว้ ประมาณห้ารถ คันนี้ครับ ห้ารถคันนี้ของผม เฮ็ดไว้ครับ ว่างๆก็มันก็เมื่อยอยู่ดอกแต่ว่า มันยังบ่มีมันยังบ่ บ่ยากบ่ลำบากนะครับ เฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่ลำบากดอก ที่จริงที่เราเห็นแห้งๆนี่ผมผมปีนผมเคลียร์ออกของอันที่มันแห้งขึ้นมานะครับที่จริงข้างใต้มันเปียกกว่านี้นะนั่นครับเห็นบ่ครับ มื้อนี้สิเปิดไว้ให้ฝนตกห่ำ เพราะว่าผมบ่เปิดจักเที่ยน้ำบ่ได้เข้ามันเลยบ่เปียกครับ ครับกำลังสิกลับกอง เอ่อ ก็สิมาพี่น้องติดตามโครงการปลูกทุเรียนอีก ครั้งหนึ่ง โครงการนะครับเป็นการวิเคราะห์เอ่อเป็นการทดลองครับ ไปเบิ่ง จาก YouTube มา ผมก็เลยไปเตรียมวัตถุดิบนี่คือแกลบ ไปซื้อเพิ่นมาถุงละ สิบบาทครับ ซื้อมาสิบถุงโอ้ยี่สิบถุงครับยี่สิบถุงนี่แกลบ จากลุงศรี ปิยรัตน์นะครับปิยรัตน์นะครับดูโคกพระพัฒนา แล้วก็ ขุยมะพร้าวครับ กระสอบมะพร้าว พี่กายเดี๋ยวผมไปซื้อมาจาก เอ่อขอนแก่น สอบละแปดสิบปีนี้เป็น ได้เก้าสิบห้าครับเพิ่นปกติเพิ่นขายร้อยหนึ่งครับขุยมะพร้าว เพราะว่า ดินเหนียวนี่ มีคนบอกว่าถ้าเขาขุดหลุมแล้วก็ ใส่ บ่ใส่แกลบบ่ใส่หยังนี่ดินมันสิบ่มันสิแน่น ผมก็สิเฮ็ดตามสูตรนี่ล่ะครับ แต่ว่าดินหม้องนี้ต้องเป็นต้องยกโคกกว่านี้ครับเนี่ย เพราะมันเป็นที่ลุ่มผมกลัวว่า ว่ามันสิ มันสิแฉะ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ให้พี่น้องช่วยกันเฮ็ดนำกันล่ะครับอันนี้คือหมายถึงว่าอันนี้คือทดลองปลูกนะครับเด้อ บ่ทันได้รู้บ่ทันมีวิชาความรู้เดะ เอามาทบทวนหลุมอีกครั้งหนึ่งครับ ดินตรงนี้เป็นดินที่ คิดว่าสิโอเคอยู่ อย่างเดียวแต่ว่า หม้องที่เราขุดไว้แล้วเราผสม วัตถุดิบลงไปแล้วน้ำสิมาขังอยู่นี่ แต่ในความคิดผมผมสิทดลองเบิ่ง ผมสิผสมขุยมะพร้าว ถ่าน ครับขี้เถ้าถ่านแล้วก็แกลบแล้วก็ดินส่วนนี้ครับอย่างละส่วน อย่างละส่วนกลบลงไปถึงเสมอปากแต่ผมสิ ทิ้งไว้จักสองอาทิตย์แล้วผมสิ เอาแกลบมาผสมดินข้างบนยกโคกขึ้นมาให้ใหญ่ครับยกโคกขึ้นมาเพิ่นว่าจั่งซั้น เพราะว่าทุเรียนมันหากินผิวดินพะนะ ครับ ครับพี่น้องมาติดตามเบิ่ง ค่อยๆเป็น ค่อยๆทดลองครับ สามสิบห้าหลุม ต้นทดลองสามสิบห้าหลุม ก็ ค่อยๆซอยกันนะครับซอยกันคิดซอยกันคอมเมนต์ให้ผมแหน่ ผมบ่แม่นมือใหม่เด้อครับ มือกำลังสิเริ่มครับบ่แม่นใหม่ครับคัก เอ่อ ยังบ่ทันได้ใหม่เลยบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยครับขี้ร้ายกว่าใหม่อีกครับยังบ่ทันรู้อิหยัง <laughs> นี่ครับ ดินถ้าถูกน้ำแล้วมันก็โอเคนะครับผมบ่ได้มันบ่ได้แข็ง นี่ครับ ดินมีมีธาตุอาหารดีอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจสิ สิแข็งถ้าขาดน้ำ ครับ ผักขี้เหล็กก็โป่งยอดงามแล้วงามแล้วยาวแล้ว อีกอย่างหนึ่ง บ่รู้ว่าพี่น้องผู้ใด ไปใส่บ้างครับ อ่าเม็ด เขาเรียกว่าเม็ดหยังกับเม็ดพูโตนี่ครับ มันดีบ่ครับผู้ใดรู้ก็ บอกให้เด้อครับพูโตมันเป็นใดเป็นเอามาใส่บ่ เขาบอกว่ามันทำให้ดินร่วนซุยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออิหยังล่ะโฆษณามาใหม่ ที่ดินน้ำผสมน้ำแล้วก็หดลงไปทำให้ดินร่วนซุย อย่างนี้ล่ะ ผักกำลังงอกครับพี่น้อง ผู้ที่จองไว้ก็อดอดไว้นะ กำลังงอกครับ มะพร้าวก็งามดีอยู่ครับ มะพร้าวสองปี เดือนนี้แหละครับสองปี ครับด้วยความจำเต็มพี่น้องครับ พี่น้องก็ซอยๆ คอมเมนต์มามานี้ด้วยครับเด้อฝากกดไลค์กดตาม สวัสดีครับ